หวัดดีครับใครกำลังมองหาวัวบราห์มันสาวใกล้ผสมนะครับใครกำลังมองหาวัวบราห์มันสาวใกล้ผสมนะครับวัวตัวนี้อายุประมาณ 17-18 เดือนนะครับอายุประมาณ 17-18 เดือน หัวโล้นหนึ่งข้างนะครับเขาทำเขาไม่หลุดนะครับนี่ครับ เอาไปลูกไป นี่ครับลำเนื้อลำตัวดีนะครับลำเนื้อลำตัวดีตัวจริงสูงใหญ่นะครับตัวจริงสูงใหญ่สูงอยู่ประมาณเมตร35ถึงเมตร37นะครับอยู่ประมาณเมตร35ถึงเมตร37ราคานะครับราคา 34,500 บาทพร้อมส่งนะครับราคา 34,500 บาทพร้อมส่งนะครับหัวเชื่องนะครับ ไม่รู้ไหม รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับ 34,500 บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง